นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้เพิ่มทางเลือกให้บริการรักษาโควิด สิบเก้า เป็นแบบผู้ป่วยนอกที่เรียกว่า “เจอแจกจบ” ปรับให้สอดคล้องเตรียมการเข้าสู่โรคประจำถิ่นเพราะขณะนี้โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนมีความรุนแรงน้อยผู้ป่วยกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการโดยการรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือ “เจอแจกจบ” นี้เป็นแนวทางการรักษาผู้ติดเชื้อโควิดที่ไม่มีภาวะเสี่ยงสามารถแยกกักตัวอยู่ที่บ้านได้มีการจ่ายยาตามอาการโทรติดตามอาการครั้งเดียว สี่สิบแปด ชั่วโมงมีระบบส่งต่อเมื่ออาการแย่ลงแต่ระบบนี้จะไม่ได้รับอาหารและไม่ได้รับอุปกรณ์ประเมินเช่นเครื่องวัดไข้และเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วย้ำว่าการรักษาแบบผู้ป่วยนอกนี้เป็นการรักษาแบบสมัครใจยังไม่ได้ยกเลิกระบบการรักษาแบบ Home Isolation และ Community Isolation
การรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือเจอแจกจบจะเป็นแนวทางการรักษาสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อที่ไม่มีภาวะเสี่ยง สามารถแยกกักตัวเองที่บ้านคล้ายกับระบบ Home Isolation แต่ที่แตกต่างกันนะคะก็คือ Home Isolation จะมีแพทย์โทรติดตามทุกวัน มีอุปกรณ์ตรวจประเมินให้ เช่นปรอทวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือด รวมถึงอาหาร แต่ผู้ป่วย โอ พี ดี เนื่องจากไม่มีความเสี่ยงก็จะไม่มีอุปกรณ์ตรวจประเมินให้ แต่จะโทรติดตามอาการครั้งเดียวเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง และยังคงมีช่องทางให้ประชาชนสามารถติดต่อกลับได้ และมีระบบส่งต่อเมื่อมีอาการแย่ลง
ทั้งนี้ผู้ที่มีความเสี่ยงตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองหรือเข้ารับการตรวจที่คลินิกของโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงหากพบผลเป็นบวกสามารถติดต่อสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อประเมินความเสี่ยงส่วนผู้ที่ตรวจที่คลินิกแพทย์จะประเมินความเสี่ยงให้หากผู้ติดเชื้อสมัครใจจะมีการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบการรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้จากนั้นจะจ่ายยาตามระดับอาการหากผู้ที่ติดเชื้อโควิดแบบไม่มีอาการอาการน้อยหรือไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสามารถสมัครใจเข้ารับบริการตามการรักษาแบบเจอแจกจบได้มีระบบการรักษาครบวงจรแล้วและยังช่วยแบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์ด้านนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่มีทิศทางลดความรุนแรงลงปลัดกระทรวงสาธารณสุขจึงให้มีการวางแผนเตรียมพร้อมในการบริหารจัดการเพื่อเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นอย่างดีที่สุดโดยเน้นการนำข้อมูลด้านระบาดวิทยาและวิชาการการระดมความเห็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภายในและนอกกระทรวงสาธารณสุขการติดตามประเมินผลและถอดบทเรียนทั้งในระดับชาติและพื้นที่มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ล่าสุดทีมวิจัยกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประเมินผลการรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามสมรรถนะหลักขององค์การอนามัยโลก พบว่าประเทศไทยมีสมรรถนะและการรับมือสถานการณ์อยู่ในระดับดีมากใน เจ็ด องค์ประกอบหลัก และขณะนี้สถานการณ์ส่วนใหญ่ทั่วโลกและประเทศไทยอยู่ในระยะการปรับตัว เข้าสู่การยุติการระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่น จากปัจจัยของเชื้อที่ลดความรุนแรงลงมาก โดยขณะนี้สถานการณ์อยู่ในระยะทรงตัวและชะลอการเพิ่มจำนวน คาดว่าจะดีขึ้นตามลำดับ และเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นในต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผดิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน